ฟังผลงานเพลงแรกจากพี่เสกโลโซนะครับ ใจสั่งมา โอ้โหยังไม่ทันขึ้นเพลงเลยนะครับลูกค้าเข้าเลยวันนี้อู้ดีจังเลย <laughs> สี่สิบบาทครับผม ขออนุญาตพักโฆษณาก่อนนะครับเดี๋ยว เล่นเพลงให้ฟังต่อนะครับ สี่สิบบาทเมียอยู่นี่ขายยี่สิบห้าเมียไม่มาเลยขายยี่สิบวันนี้ เลยขายยี่สิบวันนี้ เลยขายยี่สิบวันนี้